ประเทศชาติและราชบัลลังก์ของพวกเรา เราเป็นตำรวจอาชีพ เครื่องแบบที่ท่านพระราชทานให้เนี่ย เรามีเกียรติมีศักดิ์ศรี เราคือผู้รับใช้ประชาชน คนดีฮะต้องอยู่เย็นเป็นสุข ส่วนคนชั่วหรือคนร้ายเนี่ยต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์ เราต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนอำนวยความยุติธรรมเบื้องต้น ในพื้นที่สูงเนินนี้เป็นพื้นที่ใกล้เมือง เป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนต้องสัญจรผ่านในช่วงเทศกาลต่างๆ รวมทั้งเป็นพื้นที่ที่ผู้บัญชา ผ่านมาก็ตรวจเยี่ยมได้ง่าย เพราะแล้วทุกคนต้องมีความพร้อมทั้งกายและจิตใจ ต้องประสานงานกับท่านนายอำเภอท่าน ฝ่ายปกครอง รวมทั้งการทำงานร่วมกับองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นสถานศึกษา สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคณะกรรมการกตตรที่เป็นพี่เลี้ยงให้เรา ขอให้พวกเรามีความรักความสามัคคี นะครับ การทำงานนั้น มันไม่ได้โรยกลีบกุหลาบ